เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงตำราจีนของคนเกิดปีมะแม ประจำปีพุทธศักราช 2568 ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนสุภาพอ่อนโยนค่อนข้างอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัว แพะเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในบรรดา 12 นักษัตริย์ หากจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิตสำหรับชาวนักษัตริย์นี้คงไม่ใช่เรื่องชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองหรืออำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคงและได้ทำในสิ่งที่รักหรือพอใจเท่านั้น ในส่วนลึกแล้วคนปีมะแมกลับต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใครและไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากตัวเองด้วยเช่นกัน แต่ถึงกระนั้นก็ดีคุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสามารถสร้างมิตรภาพกับผู้อื่นได้ง่าย บางครั้งเป็นนักฝันกลางวันไม่ชอบการซุบซิบนินทา คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีไม่ค่อยอยากจะทำร้ายใครให้เจ็บปวด เด็กๆปีมะแมจะขี้ตกใจขี้อายจึงต้องใส่ใจอย่าให้อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่รุนแรงเขาจึงจะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าจะพูดถึงความรักของคนที่เกิดปีมะแมนั้นคุณค่อนข้างจะระมัดระวังตัวเองหากยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะอย่างไร คุณจะยังไม่ลงลึกในความสัมพันธ์นั้นเพราะเมื่อมีความรักแล้วคุณเป็นคนที่อยากให้คู่รักเข้าใจและให้อภัยในความผิดพลาดของคุณ คนที่เกิดปีมะแมจะไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดันหรือมีเรื่องการเมืองในที่ทำงาน คนที่เกิดปีมะแมเป็นคนธาตุดินซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะ ม้ามตับอ่อนกระเพาะกล้ามเนื้อและช่องปากจะมีผลต่อสุขภาพของคุณมากคุณควรบำรุงด้วยการทานขิงบ่อยๆจะช่วยกระตุ้นธาตุไฟและช่วยระบบการย่อยให้ดีขึ้น คนเกิดปีมะแม ธาตุไม้ หรือแพะในฝูง สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช 2546 อายุ 22 ปี และผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช 2486 อายุ 82 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาอาวุโสรอบอายุนี้ ในปีนี้คุณต้องเข้มงวดดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี โดยเฉพาะช่วง เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ให้ระวังโรคภัยรบกวน คุณควรหาเวลาไปกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ จะช่วยบรรเทาเคราะห์ภัย อย่าเข้าไปก้าวก่ายหรือจุกจิกกับเรื่องของลูกหลาน นอกจากนี้ ระวังจะมีภัยอันตราย และมีเหตุต้องไว้ทุกข์ ถ้ามีโอกาส คุณควรหาเวลาไปทำบุญสร้างกุศล บริจาคทาน และไถ่ชีวิตสัตว์ จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ และมีความสุขมากขึ้น ควรจะทำอารมณ์ให้ปลอดโปร่งแจ่มใส และปล่อยวางปัญหาต่างๆที่เข้ามา เพื่อสุขภาพทั้งทางกายและใจของคุณเอง สำหรับหนุ่มสาวอายุ 22 ปี ปีนี้ในทุกกิจกรรม ควรไตร่ตรองดูให้ชัดเจน จึงค่อยลงมือทำ การทำงานต่างๆ ก็ควรจะสื่อสารให้เข้าใจ งานที่ออกมาจึงจะไม่ผิดพลาด ในด้านการศึกษา คุณมีโอกาสศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศ หากการขอทุนเรียนต่อ มีข้อสัญญาที่เป็นธรรม คุณก็ไม่ควรพลาดโอกาส สำหรับผู้ที่ก้าวสู่การทำงาน การรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน หมั่นพัฒนาตน และเพิ่มพูนทักษะใหม่ๆที่ทันยุคทันเหตุการณ์ จะเป็นการรับมือความเปลี่ยนแปลง และปูทางสู่อนาคตที่สดใส การสอบเข้าทำงานในหน่วยงานราชการ หรือดำเนินธุรกิจส่วนตัว ก็มีโอกาสที่ดี แต่เนื่องจากกลุ่มดาวร้ายที่โคจรเข้าเพ่งเล็งในเรือนราศี จะส่งผลถึงการเกิดอุบัติเหตุ การเกิดรายจ่ายปัจจุบันที่คาดไม่ถึงทำให้ขาดสภาพคล่อง ปีนี้คุณจึงควรวางแผนด้านการใช้จ่ายให้รอบคอบ เพราะหากใช้จ่ายเพลิน อาจประสบภัยหน้าแห้ง หากต้องหนีไปกู้หนี้นอกระบบ จะยิ่งทำให้เดือดร้อน การเริ่มงานใหม่ หรือการเข้าหุ้น หรือลงทุนในด้านต่างๆ ปีนี้จะมีโอกาสถูกหลอกสูง ต้องระวัง มิฉะนั้นอาจประสบภัยเสียทรัพย์ได้ ด้านการงาน ปีนี้หากเจ้าชะตาเลือกที่จะศึกษาต่อก็ถือเป็นโอกาสที่ดี ดังนั้นจงภาคเพียรอย่างมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาให้สำเร็จเก็บเกี่ยวประสบการณ์รายทางเป็นตัวเสริมจะส่งเสริมให้มีอนาคตสดใสหากเลือกเข้าทำงานหรือทำธุรกิจส่วนตัวนี่คือก้าวแรกของการออกมาสัมผัสโลกภายนอกขอให้ตั้งใจศึกษางานจากรุ่นพี่หรือผู้ใหญ่ อย่ามีอคติก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองในภายหลัง ในการทำงานคุณควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานก็จะทำให้มีอนาคตด้านการงานที่ราบรื่น ช่วงเดือนที่การงานหรือการเรียนของคุณจะติดขัดมีปัญหาได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ที่การทำงานไม่อาจใจร้อน จะเกิดข้อผิดพลาดได้ การเซ็นเอกสารสัญญาใดๆในช่วงดังกล่าว คุณควรตรวจดูข้อปลีกย่อยให้ดี จะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลัง นอกจากนี้ ไม่ควรลงทุนใหม่ หรือลงทุนเพิ่ม เพราะมีสิทธิ์ถูกหลอก สำหรับช่วงเดือนที่การงานหรือการศึกษาของคุณจะมีทิศทางสดใส ได้แก่ เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 การงานหรือการลงทุนบางเรื่อง สามารถเข้าปรึกษากับครูอาจารย์ หรือผู้ใหญ่ในบ้าน จะช่วยลดการตัดสินใจที่ผิดพลาดลงได้ เพื่อรักษาการสูญเสียเงินในการลงทุน ด้านโชคลาภ โชคลาภการเงินของเจ้าชะตาผันผวนขึ้นลงสูง แม้ปีนี้จะพอมีเงินจากลาภลอย แต่หากคุณโลภมาก ก็มีสิทธิ์ติดลบ การวางแผนทางการเงินจึงเป็นเรื่องจำเป็น และคุณควรดูแลสภาพคล่องของเงินในกระเป๋าให้ดี เพื่อจะได้ไม่ประสบปัญหา ทั้งยังควรหลีกเลี่ยงการทำธุรกิจที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายทุกประเภท ไม่อย่างนั้น ตัวคุณจะติดร่างแหเดือดร้อนไปด้วย โดยเฉพาะช่วง เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ที่ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินหรือรับค้ำประกัน ควรงดเล่นการพนันเสี่ยงโชค ทั้งยังต้องระวังภัยจากมิจฉาชีพ นอกจากนี้ยังต้องระวังรายจ่ายก้อนโตที่คาดไม่ถึง จะทำให้ขาดสภาพคล่อง สำหรับเดือนที่การเงินของคุณไหลลื่นคล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ด้านครอบครัว เหตุการณ์ภายในครอบครัวของคุณปีนี้ จะมีทั้งดีและร้ายปะปนกัน ส่วนที่ดีคือจะได้พบผู้อุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือ ส่วนที่ร้ายจะเป็นผลพวงมาจากกลุ่มดาวร้าย ซึ่งจะส่งผลในเรื่องอุบัติเหตุ รวมถึงผลกระทบเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของผู้สูงอายุและสมาชิกในบ้าน ทั้งอาจประสบภัยไว้ทุกข์ให้ญาติผู้ใหญ่ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ภายในครอบครัวจะเกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้น ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ระวังคนในบ้านมีปากเสียงทะเลาะวิวาท อีกทั้งระวังทรัพย์สินของมีค่าเสียหาย สูญหาย และภัยจากมิจฉาชีพ ด้านญาติมิตรปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดี ในภาพรวมจะพบเพื่อนดีให้คำแนะนำการทำงาน แนะช่องทางทำมาหากิน ช่วยเหลือบางเรื่องที่คุณไม่ถนัด แต่อย่างไรก็ต้องระวังมิตรที่ไม่หวังดีบางคนคิดไม่ซื่อนำเรื่องไม่ดีของคุณไปประจาน ด้านความรัก ต้นปี 6 เดือนแรก ความรักหวานซึ้ง น้ำต้มผักยังว่าหวาน ผ่านกลางปี เข้าช่วง 6 เดือนหลัง อะไรอะไรก็รู้สึกขัดใจไปหมด ซ้ำร้าย เจอรักชั่วคราว เสน่ห์แรงกว่า อันนี้คุณคงต้องควบคุมตน ใช้สติ รู้จักแยกแยะ รักของใคร คนนั้นต้องรับผิดชอบเอง โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ความรักของคุณจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งง่าย ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ควรระมัดระวังคำพูดจาและสับหลีกรถไฟให้ทันอย่าปล่อยให้วิ่งมาชนกันจะชอบใครมีใจกับใครก็ควรให้เวลาคนเดียวไม่ใช่บริหารเวลาสนิททีละหลายคน แบบนี้บางคนคงทนไม่ไหว หากคุณไม่ได้มีใจคุณก็ไม่ควรเปิดโอกาสเพราะจะเกิดเป็นเรื่องเข้าใจผิดและทำให้เกิดมีปากเสียงได้ และควรหลีกเลี่ยงการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ที่อาจจะทำให้ติดโรคกลับมา ด้านสุขภาพ ดวงสุขภาพของเจ้าชะตาทั้งสองรอบอายุปีนี้ไม่ดีให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยและอาการปวดตามร่างกายอันเป็นเหตุให้เสียค่ารักษาพยาบาลมาก นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ต้องไว้ทุกข์ให้ญาติผู้ใหญ่จึงไม่ควรประมาท สำหรับผู้อาวุโส การเดินเหินให้ระวังสะดุดหกล้มขณะเดินทางไปนอกบ้านควรจะมีผู้ติดตามไปด้วย หมั่นทานยาตามที่แพทย์สั่งและออกกำลังกายเบาๆสำหรับคนหนุ่มสาวปีนี้ควรระวังภัยเลือดตกยางออกจากอุบัติเหตุโดยเฉพาะช่วงเดือนที่คุณควรดูแลเอาใจใส่ต่อสุขภาพของตัวเองอย่างใกล้ชิดได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม และเดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ให้เพิ่มความระมัดระวังขณะทำงานกับเครื่องจักร หรือใช้อุปกรณ์ ข้าวของที่ทำจากโลหะ การใช้รถใช้ถนนจงอย่าประมาท ต้องดูแลสุขอนามัยการดื่มกิน การเสพของมึนเมา เหล้า บุหรี่ไฟฟ้า จะบั่นทอนสุขภาพ หากเลิกได้จะดีมาก ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีมะแม ธาตุไม้ ได้แก่ 9 5 3 8 2 7 4 1 6 วัตถุมงคลประจำปีมะแม ได้แก่ ท้าวจตุโลกบาลครองร่มวิเศษ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู